จังหวัดอ่างทองค่ะเปิดระดมความเห็นนะคะภาคเอกชนร่วมพัฒนาจังหวัดในโครงการปักหมุดความคิดภาคเอกชนยกระดับอ่างทองเมืองสร้างสรรค์สู่อนาคตอย่างยั่งยืนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ นายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปักหมุดความคิดภาคเอกชนยกระดับอ่างทองเมืองสร้างสรรค์สู่อนาคตอย่างยั่งยืนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งและการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมในการกำหนดนโยบายและการวางแผนพัฒนาในระดับพื้นที่ซึ่งจังหวัดอ่างทองนะคะมีแนวทางสร้างความเข้มแข็งกลไกภาคเอกชนเพื่อให้เป็นแกนหลักในการพัฒนาพื้นที่ภายใต้แนวคิดเอกชนผู้นำราชการฟังและหนุนจุดประกายอ่างทองรวมพลังสร้างสรรค์พัฒนาอ่างทองที่ห้องประชุมหนึ่งร้อยปีแม่นางในชั้นห้าอาคารหนึ่งร้อยปีแม่นางในโรงเรียนอนุบาลวัดนางในละเอียดอุปถัมภ์โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเชิญผู้แทนภาคเอกชนทั้งระดับจังหวัดและอำเภอมาร่วมกันระดมความเห็นสะท้อนปัญหาความต้องการและแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับพื้นที่เพื่อนำไปกำหนดนโยบายและวางแผนการพัฒนาของจังหวัดอ่างทองที่สามารถตอบสนองความต้องการของคนในพื้นที่นำไปสู่การยกระดับจังหวัดนะคะเป็นเมืองสร้างสรรค์สู่อนาคตยั่งยืนโดยกิจกรรมในโครงการครั้งนี้ค่ะประกอบไปด้วยการแลกเปลี่ยนและแสดงความคิดเห็นจากพลังภาคเอกชนอ่างทองการแสดงความคิดเห็นริเริ่มสร้างสรรค์ในหัวข้อไอเดียสมาร์ทเชิงสร้างสรรค์พัฒนาเมืองอ่างทองและจากทีมภาคเอกชนนะคะในพื้นที่จังหวัดก่อนที่จะสรุปภาพรวมโครงการเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาจังหวัดอ่างทองต่อไปค่ะ